กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งกว้าง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสายทอง เธอเป็นหญิงใจอ่อนโยน มีเมตตา รักสัตว์ รักธรรมชาติ อาศัยอยู่กับแม่ชราผู้ป่วยมานานหลายปี บ้านของเธอตั้งอยู่ใกล้บึงน้ำใหญ่ ซึ่งผู้คนในหมู่บ้านต่างเรียกกันว่า บึงพระจันทร์ ว่ากันว่า บึงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสถิตอยู่ ไม่ว่าใครจะตักน้ำหรือจับปลา ก็ต้องเอ่ยขอขมาทุกครั้ง สายทองมักไปตักน้ำตอนพลบค่ำ เธอชอบยืนมองแสงจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำ ลมเย็นๆพัดโชยมากับกลิ่นดินชื้นหลังฝน มันทำให้หัวใจของเธอสงบลงทุกครั้ง แต่ในคืนหนึ่ง เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว ขณะที่สายทองกำลังวักน้ำใส่ขัน เธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากอีกฝั่งของบึง เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงกบร้องธรรมดา มันแผ่วเบา ลึกเหมือนเสียงคนสะอื้นในความมืด ช่วย ข้าด้วย เสียงนั้นสั่นเครือจนขนลุกซู่ สายทองหยุดนิ่ง หันมองรอบๆ แต่ไม่เห็นใครเลย นอกจากเงาไม้ใหญ่กับผืนน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ เธอใจเต้นแรง แต่กลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งดึงดูด เหมือนมีแรงบางอย่างให้เดินเข้าไปใกล้บึงมากขึ้น และเมื่อก้มมองลงในน้ำ เธอก็เห็น กบตัวหนึ่ง มันไม่เหมือนกบทั่วไป ตัวมันมีสีเขียวมรกต ส่องแสงแผ่วเบาใต้จันทร์ ดวงตามันใหญ่ ใส ราวกับมีแสงในนั้น และในจังหวะที่เธอเผลอกระพริบตา กบนั้นก็พูดได้ อย่ากลัวข้าเลย หญิงผู้มีใจเมตตา เสียงของมันนุ่ม ลึก แต่เต็มไปด้วยความเศร้า สายทองเบิกตากว้าง ไม่แน่ใจว่าฝันหรือจริง เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่หัวใจก็สั่นด้วยความสงสาร เจ้าพูดได้หรือ เธอกระซิบถาม ใช่ ข้าถูกสาปให้อยู่ในร่างนี้มานานแสนนาน ข้าต้องการเพียงที่หลบภัยและความเมตตา ช่วยพาข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม ข้าหนาวเหลือเกิน น้ำเสียงนั้นอ่อนแรงจนใจของสายทองละลาย เธอก้มลง ใช้ผ้าขาวม้าตักมันขึ้นมาอย่างเบามือ กบตัวนั้นเย็นเฉียบ แต่กลับมีแสงอบอุ่นแผ่วๆแผ่ออกมา เธอพามันกลับบ้าน วางไว้ในไหใบเล็กที่ใส่น้ำสะอาด แล้วพูดเบาๆว่า อยู่ที่นี่ไปก่อนนะ ข้าจะดูแลเจ้าเอง ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของสายทองเริ่มเปลี่ยนไป ทุกเช้าเมื่อเธอตื่น จะได้ยินเสียงกบร้องเบาๆ เหมือนเรียกชื่อเธอ บางครั้งเธอฝันเห็นชายหนุ่มแปลกหน้า สวมชุดโบราณ ยืนริมบึงเดียวกัน เขายิ้มให้เธอแล้วพูดว่า ขอบใจที่ไม่ทอดทิ้งข้า แต่เมื่อเธอตื่นขึ้น เสียงนั้นก็หายไป เหลือแต่เสียงกบร้องจากหลังบ้าน วันเวลาผ่านไป สายทองเริ่มผูกพันกับเจ้ากบมากขึ้น เธอพูดคุยกับมันทุกวันเหมือนเป็นเพื่อน เวลาเธอเหนื่อยจากการทำนา ก็จะนั่งข้างไห เล่าเรื่องชีวิตให้มันฟัง วันนี้ข้าขายข้าวได้ดีนะ ฝนปีนี้ตกต้องตามฤดู ข้าคงไม่ลำบากแล้ว กบวิเศษมักนิ่งฟังเธอเงียบๆ ดวงตามันส่องประกายเหมือนเข้าใจทุกคำพูด บางคืนมันจะส่งเสียงร้องเบาๆ จนสายทองต้องลุกขึ้นไปดู เท่าเห็นแสงจันทร์ตกกระทบไห ส่องร่างเจ้ากบจนเงาเป็นสีทอง งดงามราวกับมีเวทมนต์ ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่า ตั้งแต่สายทองเก็บกบตัวนี้มาเลี้ยง ข้าวในนาของเธองอกงามกว่าใคร วัวควายแข็งแรงไม่ล้มป่วยเหมือนก่อน ฝนตกต้องทุกคราวที่เธออธิษฐาน บางคนเริ่มซุบซิบว่า เธออาจบูชาผีหรือเล่นของ แต่สายทองไม่เคยใส่ใจ เธอรู้เพียงว่า สิ่งที่อยู่ในไหไม่ใช่ผี แต่มันมีชีวิต มีหัวใจ และมีความรู้สึก คืนหนึ่ง ขณะที่ลมแรง สายทองนั่งเฝ้าแม่ที่ป่วยอยู่ในเรือน เธอได้ยินเสียงเรียกอีกครั้ง สายทอง เสียงนั้นชัดเจนกว่าครั้งก่อน เธอลุกขึ้น เดินออกไปหลังบ้าน แสงจันทร์ตกตรงไหพอดี และเธอเห็นเงาชายหนุ่มสะท้อนอยู่ในน้ำ เขายิ้มเศร้าๆ แล้วพูดว่า ถึงเวลาที่เจ้าต้องรู้ความจริง สายทองยืนนิ่ง ใจเต้นแรง ราวกับทุกสิ่งรอบตัวหยุดเคลื่อนไหว เสียงลม รีดริ่ง และแสงจันทร์ หลอมรวมกันเป็นค่ำคืนที่เธอจะไม่มีวันลืมเลย สายทองยืนแน่นนิ่งอยู่หน้าบึง ดวงตาเบิกกว้าง มองเงาชายหนุ่มที่สะท้อนอยู่ในน้ำ ใบหน้าเขาคมชัด มีรอยยิ้มบางๆ ที่ทั้งอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน เสียงนั้นเอื้อนเอ่ยช้าๆ ลึกแต่แผ่ว เหมือนเสียงจากห้วงกาลที่ไกลแสนไกล ข้าคือผู้ที่เจ้าช่วยไว้ สายทองกลืนน้ำลายเบาๆ มือเธอสั่น แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เจ้าคือใครกันแน่ เธอถามเสียงแผ่ว ข้าเคยเป็นมนุษย์ ชายหนุ่มในเงาน้ำพูดพลางทอดสายตามองฟ้า ข้าเคยเป็นเจ้าชายเมืองคีรีวงศ์ เมืองที่หายไปในกาลเวลา ข้ามีความรักต่อหญิงชาวบ้านผู้หนึ่ง แต่เทวดาผู้ปกปักเมืองข้าหึงหวง เพราะหญิงคนนั้นเป็นผู้ที่ท่านหลงรักในชาติปางก่อน เมื่อข้าฝ่าฝืนสวรรค์เพื่อครองรัก จึงถูกสาปให้กลายเป็นกบ จมอยู่ในบึงนี้ ไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว เสียงของเขาเศร้าจนสายทองขนลุก เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระตุกใจ คล้ายเคยได้ยินเรื่องนี้ในฝัน หรือในชีวิตก่อน แล้วข้าช่วยอะไรเจ้าได้บ้าง สายทองถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เงานั้นมองกลับมาอย่างอบอุ่น แล้วได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ มีเพียงผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และเชื่อในรักแท้ หากเธอมอบจุมพิตให้กบที่ถูกสาปโดยปราศจากความกลัว คำสาปจะสิ้นลง สายทองนิ่งไปครู่หนึ่ง เธอไม่กล้าตอบ เพราะมันช่างเหลือเชื่อเกินกว่าจะยอมรับ แต่ในใจกลับเกิดความเวทนาอย่างลึกซึ้ง เธอจ้องเงาในน้ำอยู่นาน ก่อนพูดเบาๆ หากสิ่งนั้นจะช่วยให้เจ้าหลุดพ้น ข้าก็จะไม่ลังเล เงาในน้ำยิ้มให้เธอ แล้วทันใดนั้น ลมเย็นพัดแรงจนผิวน้ำกระเพื่อม เธอสะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงคำรามของพายุที่ดังมาจากท้องฟ้า เมฆมืดค่อยๆก่อตัว ฟ้าผ่าลงกลางบึง เสียงดังกึกก้องสะเทือนทั่วหมู่บ้าน แล้วเสียงอีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น แผ่วลึกแต่ทรงพลัง ยิ่งกว่าเสียงใดในโลก เจ้ากบ ผู้ลืมคำสาบานแห่งสวรรค์ เจ้ากล้าล่อลวงหญิงชาวโลกอีกครั้งหรือ สายทองหันขวับ เสียงนั้นไม่ได้ออกจากปากใคร แต่ดังมาจากฟากฟ้าเหนือบึง ก้อนเมฆดำก่อตัวเป็นรูปร่างชายใหญ่สวมอาภรณ์สีทองอร่าม งูเจ็ดเศียรเลื้อยพันรอบกาย นั่นคือท้าวมุจลิน เทวดาผู้พิทักษ์แห่งบึงนี้ ดวงตาของท่านสว่างวาบ ราวกับไฟสวรรค์ เมื่อมองลงมายังสายทองและเงาในน้ำ เจ้าชายคีรี เจ้าถูกสาปให้จำรักนั้นไว้ เพื่อชดใช้กรรม แต่เจ้ากลับพยายามจะทำลายคำสาปอีกครั้ง รู้ไหมว่ารักครั้งนี้จะนำพาความพินาศแก่ทั้งสองโลก สายทองตกใจจนพูดไม่ออก น้ำรอบตัวพลันปั่นป่วน เหมือนจะดูดทุกอย่างลงไป เธอตะโกนลั่น อย่าทำเขา เขาไม่ได้ผิด เขาเพียงอยากเป็นอิสระ เทวดาเหลือบมองเธอ น้ำเสียงเข้มเย็น หญิงผู้มีใจเมตตา เจ้าไม่รู้หรือ ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรมเก่า หากเจ้ารักเขาอย่างไม่กลัวตาย เจ้าก็ต้องชดใช้กรรมร่วมกับเขาคำพูดนั้นทำให้สายทองนิ่งเงียบ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว แต่ในแววตาของเธอไม่มีความหวาดหวั่นแม้แต่น้อย เธอก้มลง มองกบที่อยู่ในไห มันมองกลับมา ดวงตาเปล่งแสงสีทอง แสงนั้นอ่อนโยนจนเธอรู้ว่า เขาไม่เคยโกหก เธอยกไหขึ้นแนบอก แล้วพูดเบาๆ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นกบ แต่ข้ารู้เพียงว่า ข้ารักเจ้าในสิ่งที่เจ้ามี ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าเคยเป็น ลมเงียบลงทันใด เสียงฟ้าคำรามหายไป เหลือแต่แสงจันทร์ที่ส่องลงมาเหนือเธอ บึงสงบเย็นราวต้องมน เทวดามองลงมาด้วยสายตานิ่งสงัด แต่ในดวงตานั้นมีประกายบางอย่างที่คล้ายเวทนา เจ้าทั้งสองมีสายใยแห่งรักแท้จริง แต่กรรมยังไม่สิ้น หากเจ้ากล้าฝ่าคำสาปนี้ ข้าจะให้บททดสอบสุดท้าย เสียงเท้ามุจลินก้องสะท้อนทั่วบึง ก่อนที่ร่างท่านจะสลายหายไปในแสงฟ้า ท้องฟ้ากลับมาสว่างไสว สายทองยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มือยังโอบไหไว้แน่น น้ำในไหเริ่มเปล่งแสงสีทอง เป็นวงกลม และในชั่ววินาทีนั้น เธอได้ยินเสียงชายหนุ่มพูดแผ่วเบาในหัว ขอบใจเจ้ามาก แต่เส้นทางของเรายังอีกไกลๆ สายทองเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แสงจันทร์อาบทั่วผืนดิน เธอรู้แล้วว่า ชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป
รุ่งเช้าวันใหม่ หลังคืนที่สายทองเผชิญคำสาป หมู่บ้านรอบบึงพระจันทร์เงียบสงัดผิดปกติ แม้แต่เสียงไก่ขันยังแผ่วเบา ลมเช้าพัดพาไอหมอกบางๆจากผืนน้ำขึ้นมาปกคลุมทุ่ง สายทองก้าวออกจากบ้าน มือเธอยังโอบไหที่มีเจ้ากบวิเศษอยู่แน่น หัวใจเต้นแรงเพราะรู้ว่า วันนี้คือวันที่ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป เธอเดินไปจนถึงกลางบึง น้ำใสเย็นจับเท้า เงาเจ้ากบสะท้อนบนผิวน้ำ แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิม ดวงตาของมันส่องแสงทองระยิบระยับ เหมือนมีชีวิตและหัวใจที่กำลังรอคอย สายทองก้มลงกระซิบเบาๆ วันนี้ข้าจะไม่กลัวอีกแล้ว ทันใดนั้น น้ำในบึงเริ่มปั่นป่วน กระเพื่อมเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ฟองฟุ้งขึ้นราวกับน้ำกำลังเดือดเดือด แสงทองส่องออกมาจากไหทำให้บึงทั้งบึงเปล่งประกาย เจ้าพร้อมหรือยัง เสียงชายหนุ่มดังก้องในหัวสายทอง เธอพยักหน้าเบาๆ ข้าพร้อมแล้ว สายทองจูบเบาๆลงบนหัวเจ้ากบวิเศษ น้ำในไหเริ่มสว่างระยิบระยับ ฟองอากาศทองผุดขึ้นรอบตัว แสงจันทร์ที่สะท้อนน้ำกลายเป็นวงกลมใหญ่ แล้วเจ้ากบค่อยๆเปล่งแสงแรงขึ้น จนร่างกายของมันส่องประกายทอง สายทองถอยออกเล็กน้อย และตาเธอก็เบิกกว้าง เมื่อแสงนั้นค่อยๆจางลง ปรากฏร่างชายหนุ่มสูงสง่า ดวงตาคม และรอยยิ้มอบอุ่นมองตรงมาที่เธอ ข้ากลับคืนมาแล้ว เสียงเขาแผ่วแต่มั่นคง สายทองแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ หัวใจเธอพองโตด้วยความดีใจและโล่งใจ ชายหนุ่มยื่นมือมาหาเธอ สายทองคว้ามือเขาแน่น เจ้าปลอดภัยแล้วจริงๆ ใช่ไหม ใช่ เพราะเจ้า เขาพูดพลางรอยยิ้มอ่อนโยน ความรักของเจ้าได้ทำลายคำสาปทั้งหมด ทันใดนั้น ผิวน้ำในบึงสว่างเป็นสีทอง ดอกบัวเล็กๆกำลังผลิบานรอบๆขอบบึง กลีบดอกสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับ เหมือนบึงพระจันทร์ทั้งบึง ฉายภาพแห่งปาฏิหาริย์ ชาวบ้านที่เริ่มออกมาจากเรือนเห็นเหตุการณ์ ต่างอ้าปากค้าง บางคนก้มลงกราบบูชา บางคนยืนมองด้วยความหวาดกลัวและประหลาดใจ ทุกคนรับรู้ว่า เรื่องราวนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา สายทองหันไปมองชายหนุ่ม นี่คือความจริงทั้งหมดใช่ไหม เขาพยักหน้า ทุกสิ่งที่เจ้ารู้ทุกคืนเป็นความจริง ข้ารักเจ้า และเจ้าได้ช่วยข้าให้เป็นอิสระ สายทองยิ้ม รู้สึกเหมือนทุกโศกและความหวาดกลัวของเธอถูกชำระหมดสิ้น หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเธอก็รู้ว่า จากนี้ไป ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีก น้ำในบึงสงบลง ฟองฟุ้งและแสงทองค่อยๆจาง